เยี่ยมมากๆเลย นักเรียนครับ เขาชักธงชาติ สังเกตครูเรียกนะ ครูเรียกนี่ถูกต้องเลยนะ ตามระเบียบว่าโดยการ ชักธง ของกระทรวงศึกษาธิการนะ อย่าไปเรียกเชิญธงนะ ตอนเช้าเราชักธง ขึ้น กี่โมงครับ แปดโมงหรือแปดนาฬิกาชักธงนะ บางคนต้องบอกอุ้ยไม่เอาเขาเรียกเชิญธง ไม่ใช่ เช้าเนี่ยชักธง แต่ตอนเย็นเชิญธงลง เชิญนะ อย่างนั้นเรียกเชิญ กี่โมงครับ โอ้ยตายบ้านใครนะ ไม่รู้เสียงออกไปทางทางปลายทางหรือเปล่าบ่ายโมง <laughs> ใครไปชักธง เชิญธงลงบ่ายโมง กี่โมงครับเชิญธงลงตอนเย็นกี่โมง หกโมงเย็นปรบมือหน่อย ยกเว้นคนเดียว <laughs> เขาเขาเชิญธงลงตอนบ่ายบ้านเขา คนไทยคนไทยหรือเปล่าอ้าว อีกครั้ง เช้า ฟังให้ดีนะฟังคำถามให้ดีนะครับทุกคนแล้วนะฟังให้ดีนะครับฟังให้ดีนะครับแหมนึกถึงคุณปัญญาฮะฟังให้ดีนะครับฟังให้ดีนะครับ ตอนเช้า ชักธงขึ้นกี่โมงครับ โอ้แปดโมง ถูกต้องนะครับแหม บางทีเนี่ยเครียดเลย เอ้า ตอนเย็นตอนเย็นตอนเย็น อ่าตอนเย็นเชิญธงลงกี่โมงครับ เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากเวลาที่ชักธงขึ้นหรือเชิญธงลง เราต้องทำไมครับ เราต้องทำอะไรครับ ยืนตรงอ่ายืนตรงดีมากนี่ทุกคำถามนักเรียนตอบได้ชัดเจนร้องเพลงชาติไทยก็ชัดเจนตอนนี้ตอนนี้ เราไม่ได้ยกทะเลมาไว้ที่นี่เพราะเราไม่ใช่เป็น seafood market นะ <laughs> ยกทะเลมาไว้ที่นี่วันนี้เราจะยกเสาธงมาไว้ที่นี่เลยว่า เราจะยกเสาธงมาไว้ที่นี่อ่ะ รอสักครู่เดี๋ยวคุณลงไปข้างล่างก่อน ลงไปข้างล่างก่อนเพื่อที่จะไป ไป ไปยกเสาธงขึ้นมาข้างข้างล่างเลยเรายกเสาธงขึ้นมาไว้ที่นี่อ่า มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว หนักหน่อยไม่มีใครเคยลงมาช่วยครูเลย อุตส่าห์ ย้าย เสาธงขึ้นมาไว้ที่นี่ <laughs> เราไม่ได้ยกทะเลมาไว้ที่นี่เราไม่ใช่เป็น seafood market นะอ่าเราเป็น โรงเรียนที่ย้ายเสาธงขึ้นมาจากสนามขึ้นมาไว้ข้างบนเลยง่ายมาก <laughs> อ่ะ ตอนเย็น ตอนเย็น อ่าตอนเย็นนะตอนเย็น ตอน ธงเนี่ยอยู่ยอดเสาทั้งวันเลย อยู่ทั้งวันเลยบนยอดเสาเนี่ย นะ ถ้าตอนเย็นหกโมงอย่างเนี้ยเขาเรียกอะไร
ชักธงเชิญธง
อะไรครับ เออเอาใหม่เอาใหม่ชัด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 ธงเนี่ยอยู่ข้างบนทั้งวันเลย พอหกโมงเย็นทาดาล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 า อย่างนี้เขาเรียกอะไรครับ เชิญธงลงเนี่ยเก่งมากอย่าให้ผิดนะ ตอนเช้าตอนเช้าแปดโมงประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยอย่างนี้เขาเรียกอะไรครับ อ่าชักธง เงี้ยชักธงขึ้นตอนเย็นอะไรครับ
เชิญธงลง
เชิญธงลงอ่าเรียกให้ถูกนะเนี่ยครูมักจะเอาไปถามในข้อสอบให้งงๆเล่น อ้าวอ้าว แต่ถ้าหากว่าธงนั้นน่ะอีกอย่างที่นักเรียนเรียกเนี่ยเชิญนะนะ ถ้าเอาธงเนี่ย พับ นะ สมมติว่า ธงเนี่ยพับวางมาอย่างนี้สมมติว่าบนพานเนี่ยแล้วคนหนึ่งเดินมาอย่างเงี้ยธงอยู่บนเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าเชิญธงนะ
ไม่
อ่าเขาเรียกว่าเชิญธงเชิญธง นะ คิดได้ออกนะครับว่าที่ใช้หรือพูดผิดถ้าเป็นต้องใส่พานมาเลยเงี้ยเรียกว่าเชิญเชิญธง นะอ้าวแหละ จะให้นักเรียนได้ ปฏิบัติจริงๆนักเรียนสังเกตด้วยนะครับ ถูกต้องเป็นอย่างไร อ่ะขอผู้ชายคนหนึ่ง อันนั้นแหละมาน่า อ่ะผู้หญิงเชิญอ่า เอาไม่รู้ให้ทำเองที่เคย นี่ยืนอยู่นี้ครูขอให้คะแนนเต็ม ดูนะ ทำไมครูให้เต็มผู้ชายอยู่ทางขวามือของผู้หญิงอ่ะถูกต้องแล้ว ผู้ชายอ่ะสุภาพบุรุษน่ะ ต้องอยู่ขวามือใช่ไหมครับ อ่าผู้หญิงอยู่ทางซ้ายสังเกตเลยถ้าเราเราไปงานแต่งงานเนี่ยเจ้าบ่าวยืนทางไหนครับ ทางขวา ทางขวามือของผู้หญิงไอ้สิ่งที่สำคัญสำคัญนะอยู่ทางขวาหมด สิ่งอะไรที่สำคัญอยู่ทางขวาหมด เพราะฉะนั้นรวมไปถึงการตั้งโต๊ะหมู่บูชาว่าจะเอา ธงชาติโต๊ะหมู่แล้วก็ พระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยไว้ทางไหนเนี่ยให้คิดเลย ทุกอย่างจะอยู่ทางขวา อยู่ทางขวา ถ้าเรายืนหันหน้าไปเขาผู้ชายอยู่ทางไหนครับ ผู้ชายอยู่ทางไหนขนาดนี้มือไหนของครู มือซ้ายเห็นไหม เห็นไหมผู้ชายอยู่ทางซ้ายมือครูแต่ว่าเวลาเขายืนอย่างเงี้ยผู้ชายจะอยู่ทางขวา นะอันนี้จะได้ไม่สับสนอ่ะ ครูไม่ไม่บอก ชักธงอ่ะเธอลองที่สองคนทำไง เอาที่ ชักธงนี่ไงเชือกอยู่นี่ไงอ๋อธงขึ้นอยู่เหรออ้าวอ้าวอ้าวแล้วอย่างตอนเช้าสังเกตหรือเปล่าทำไงผู้ชายอยู่ทางไหนเอ้า อ้าวไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ดูให้ชัดๆเลยนักเรียนช่วยดูตามไปด้วยอ้าวต่อไปทำไง ทำไงครับต่อไปทำไง ยังคิดไม่ออกเลยฮะเพราะว่าไม่ได้ดูเลย ตอนเช้าไม่รู้เพื่อนเขา ตกลงจะคุยกันอีกนานไหมครับ ธงจะขึ้นแล้วครับ เอายังไงอ่ะ เอาว่าไปเลย สมมุติอ่านี่ผู้ชายผู้ชายก็ทำอะไรครับ อ่าดูสิ อ่าทำยังไง ทำไง ชักธงขึ้นธงขึ้น อ้าวดูสิ อ้าว ข้อสังเกตฟังนะ อ่าฟังนะครับนักเรียนดูนะดูแล้วดูแล้วฟังแล้วจำ ผู้ชายก็อยู่ที่ไหนครับ ขวา ธงขึ้นทางไหน อ้าวแหละสิเริ่มสับสนแล้ว ธงขึ้นทางขวาใครอยู่ทางขวา ใครอยู่ทางขวา ผู้ชายธงขึ้นทางขวา ธงที่จริงต้องขึ้นทางขวาเพราะฉะนั้นคนที่ถือธงคือใคร คนที่ถือธงคือใคร ไหนอะใครถือธง ใครครับนี่ผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายถืออะไร ถือธงเห็นไหม ผู้หญิงถืออะไร ผู้หญิงถือเชือกอาหารทางนี้จะได้ชัด อ่ามาใกล้นิดนึงจะได้ชัดๆ เป็นข้อสังเกตนะครับส่วนที่โรงเรียนจะทำอย่างไรนั้นเราไม่ เราไม่ว่ากัน นะฮะทำมาแต่ดั้งเดิมยังไงเราไม่ว่ากัน ดูนะครับ ผู้ชายเนี่ยยืนทางขวา ถูกไหมฮะ ผู้หญิงเนี่ยยืนทางซ้าย ถามครูถามว่าธงขึ้นทางไหนครับ ธงขึ้นทางขวาเพราะฉะนั้นถามว่าใครเป็นคนชักสาวเชือกกับใคร ฮะ นี่แหละ ตอบผู้ชายกันทุกคนเลยถ้าผู้ชายสาวเชือกแล้วธงจะขึ้นได้ไหมเธอลองสาวเชือกสิ เอาลองดิ นี่นี่ครูเอาเอานักเรียนมาหรือเอาหินมาตั้งตรงนี้ <laughs> เคยเล่นละครเป็นเป็นหินถ้าผู้ชายสาวก็ลงนะสิครับใครใครสาวเชือกครับ เอาลองสิเอาผู้หญิงสาวสิ สาวเชือก อ่ะเอาสาวสิ ธงขึ้นทางไหนครับ ขวาผู้หญิงเป็นคน ชักธงผู้ชายเป็นคนถือธงแต่ผู้ชายเนี่ยมีหน้าที่อะไรครับนักเรียน อ้าวผู้ชายมีที่ชักธงกันแล้วผู้ชายถือธงผู้ชายมีหน้าที่แก้เชือกจากเสาแล้วเป็นสุภาพบุรุษเอาไปให้ผู้หญิงอย่างนี้ครับแค่นี้ครับและผู้ชายก็มีหน้าที่รวบเชือกอย่างนี้นะครับแล้วไปผูกที่เสาถูกไหมฮะ นี่ครับหน้าที่ผู้ชายผู้ชายยืนทางไหนครับ ผู้หญิงยืนทาง ใครสาวเชือก อ่าผู้หญิงผู้ชายทำหน้าที่อะไรครับ ปล่อยธงเท่านั้นเองเอาแหละปรบมือให้เพื่อนหน่อย ครับ คุณครูอาจารย์ตลอดนักเรียนทุกคนนะ สิ่งที่ครูให้ตรงนี้ อาจจะใช้เวลาไปสักเล็กน้อยแต่ว่า ไม่รู้ละครับจะได้ ให้ทำให้ถูกต้อง หรือหรือบางโรงเรียนเนี่ยชินแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ทราบที่ถูกคือผู้ชายอยู่ทางขวาผู้หญิงอยู่ทางซ้ายธงต้องขึ้นทางขวาเพราะฉะนั้นคนที่ สาวเชือกคือนักเรียนหญิงครับ นะครับเอาละครับนักเรียนครับ วันนี้สาระการเรียนรู้ศิลปะสาระดนตรี ก็รวมกันมาทั้ง การร้องเพลงชาติไทยให้ถูกต้อง การ ชักธงและการเชิญธง ให้ถูกต้องก็เป็นสาระการรู้ที่มอบให้ในวันนี้นะครับแล้วเราจะพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าครับวันนี้ สวัสดีครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ